สวัสดีครับ กลุ่มของพวกผม วันนี้ชื่อโครงงานเครื่องจำลองแสงอาทิตย์เทียมอย่างง่ายสำหรับชุดการทดลองผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 3 คนคือ สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณะศรีโคตรครับ
สวัสดีครับ ผมนายศรีพงษ์พาลึกครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภศรโคตรชมพูครับ
ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีเซลล์แสงอาทิตย์ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับความเข้มแสงรังสีอาทิตย์ แต่ข้อจำกัดปริมาณความเข้มแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบบนพื้นผิวโลก ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากตามสภาวะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ และไม่สามารถควบคุมความเข้มแสงรังสีอาทิตย์ได้ตามที่เราต้องการ ดังนั้นเครื่องต้นแบบที่สร้างขึ้นเป็นแหล่งกำเนิดแสงเทียมให้กับเซลล์แสงอาทิตย์ โดยใช้วงจรควบคุมแรงดันแบบเต็มคลื่น1เฟส 3 ชุด ในการปรับความเข้มความสว่างของหลอดเพื่อปรับค่าความเข้มแสงอาทิตย์ให้กับเซลล์แสงอาทิตย์ และสามารถปรับความเข้มแสงในการทดลองการผลิตไฟด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ ไม่น้อยกว่า 4 ย่านความเข้มแสง
ของโครงการ 1. เพื่อสร้างเป็นเครื่องต้นแบบเครื่องจำลองแสงอาทิตย์เทียมอย่างง่ายสำหรับการทดลองผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ 2. เพื่อใช้เป็นชุดทดลองใช้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์
และเครื่องจำลองแสงอาทิตย์อย่างง่ายสำหรับชุดทดลองการผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ ใช้วงจร AC to AC Converter เฟสเดียว ใช้ SCR ต่อขนานกัน และต่อกลับทิศทางกัน โดยใช้ชุดวงจร IC TCA 785 ส่งสัญญาณ Output ที่ขา 14 และขา 15 โดยที่ขา 15 จะควบคุมมุมจาก 0 ถึง 180 องศา และขา 14 จะควบคุมมุมที่ 180 ถึง 360 องศา และส่งสัญญาณไปที่ชุดวงจร พัลส์ทรานส์ฟอร์เมอร์ และต่อจากนั้นจะส่งสัญญาณเกตไปที่ SCR และเมื่อชุดวงจร พัลส์ทรานส์ฟอร์เมอร์ส่งสัญญาณเกตไปที่ชุด SCR ที่ต่อขนานกัน และสามารถปรับมุมจุดชนวนได้ที่ชุดวงจร IC TCA 785 เพื่อควบคุมแรงดันไฟฟ้า และโหลดที่ใช้ เราใช้เป็นโหลดตัวต้านทาน และเรานำไปทดลองกับหลอดไส้ 100 วัตต์ ต่อมาได้นำไปควบคุมความเข้มแสงของหลอดทังสเตนฮาโลเจน เพื่อใช้เป็นชุดจำลองแสงอาทิตย์อย่างง่ายสำหรับชุดทดลองการผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์
โดยเครื่องจำลองแสงอาทิตย์เทียมของเราจะใช้หลอดทังสเตนฮาโลเจนทั้งหมด 12 หลอด และใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 6 แผงต่อเป็นรูปหกเหลี่ยม โดยแต่ละแผงโซลาร์เซลล์จะใช้หลอดทังสเตนฮาโลเจนทั้งหมด 2 หลอดให้ค่าความเข้มแสง และเครื่องจำลองแสงอาทิตย์เทียมของเรา จะสามารถปรับค่าความเข้มแสงได้ทั้งหมด 4 ย่าน โดยย่านที่ 1 ที่แรงดัน 220 โวลต์ จะให้ค่าความเข้มแสงที่ 900 วัตต์ต่อตารางเมตร ย่านที่ 2 ที่แรงดัน 200 โวลต์ จะให้ค่าความเข้มแสงที่ 700 วัตต์ต่อตารางเมตร ย่านที่ 3 ที่แรงดัน 180 โวลต์ จะให้ค่าความเข้มแสงที่ 600 วัตต์ต่อตารางเมตร และย่านสุดท้ายที่แรงดัน 160 โวลต์ จะให้ค่าความเข้มแสงที่ 400 วัตต์ต่อตารางเมตร
ข้อเสนอแนะนะครับสำหรับโครงงานชุดนี้นะครับ โดยหลอดทังสเตนฮาโลเจนนะครับ เป็นหลอดที่ให้ความเข้มแสงมาก และมีอุณหภูมิสูง จึงทำให้แผงโซลาร์เซลล์มีอุณหภูมิสูงตามไปด้วย และทำให้แผงโซลาร์เซลล์มีประสิทธิภาพลดน้อยลงนะครับ จึงมีข้อเสนอแนะควรเพิ่มการระบายความร้อนให้กับชุดแสงเทียมครับผม